ช่องวิ่งที่ 3 บ้านโพนค้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
ช่องวิ่งที่ 4 แดงลอยอด
มื้อนี้ FC
เสื้อสีฟ้าคอปก
รุ่นประถมครับ
ช่องวิ่งที่ 5
หลายครับ มาขอลายเซ็นเรื่อยๆ ครับ
เสื้อสีน้ำเงิน และช่องวิ่งที่ 6 จานหนองภู เสื้อสีชมพู ดูลู่วิ่งของตัวเอง ช่องวิ่งของตัวเองให้ดีๆ นะครับ
มื้อนี้เพิ่นมาเล่นกีฬา
เราจะมีอยู่สามจุด
คุ้มค่าครับ ได้ลายเซ็นพร้อม
สามจุดครับ
ลงรถตู้ทีเดียวกัน เสียงกรี๊ดสนั่น
ตอนนี้กำลังเช็คสำหรับผู้เข้าแข่งขันครับ นี่มีความพร้อม ไม่อนุญาตให้ลูกๆ วิ่งตัดสนามนะครับ คนไหนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้นั่งชมนะครับ ให้กำลังใจครับสำหรับเพื่อนๆ น้องๆ ใน
ได้ลายเซ็นกันถ้วนหน้าครับมื้อนี้
ออกมาลูกออกมานะครับ
ครับ ถ้าเช็คลู่เช็คช่องวิ่งเรียบร้อย ยกธงเป็นสัญญาณบอกเลยนะครับ
อันนี้อยู่ ป.ใดคือสูงแท้
ป.6
ม.1 บ่
ครับ ผู้ขับเส้น
บ้านใด
บ้านใด
ลู่ที่ 1 ครับ
บ้านโนนแกด
บ้านหนองตะเคียน
มีหลายบ้านหลายหมู่บ้านครับมามื้อนี้
วิทยา
บ้านโนนแกด
ลู่ที่ 3
หลายตำบลเลยเด้ เกือบทั่ว
ลู่ที่ 4
เกือบทั่วอำเภอเมืองศรีสะเกษเลยเด้
ลู่ที่ 5 โนนแกด
ถือว่าเป็นงานใหญ่ครับ
ลู่ที่ 6 บ้านจานหนองภูครับ
หกตำบล
ครับ นักกีฬา
สถานที่หม่องนี้แหละครับ
ขอเดินมาตรงนี้นะครับ
31 ธันวาคม
นักกีฬา
ครับ
เข้าที่ ระวัง
สัญญาณเริ่มแล้ว สับขาครับ 8 คูณ 50 5 คูณ 80 ครับ ไปครับ สำหรับเบอร์ 8 สีน้ำเงิน สับไปก่อนในโค้งแรก ยังเบียดกันอยู่ครับ ส่วนสีแดงครับ สีแดงห้องขาดหรือเปล่า ส่งไม้สองก่อนเพื่อน จับกันไปครับ สีแดงไม้สองส่งไป ขยับไล่กันมากับตัวเสื้อเหลือง เสื้อเหลือง เสื้อน้ำเงิน สับกันมาในไม้ที่สาม แล้วส่งต่อไม้สี่ วิ่งหน้าตั้งสับขากันไป ระวังครับ ระวังอย่าดื้อ ตามมาด้วยสีชมพู แต่ยังมีเวลา สับกันไปครับ ไล่กันไปสำหรับแถวหน้า โค้งสุดท้ายครับ ไม้สุด
พอจับมืออีก
สำหรับ
โรงเรียนบ้านโพนค้อ
บ้านโพนค้อ
ห้องขาด มาแล้วครับ ไม้
นี่โพนค้อครับ สุดท้าย สูสีกับห้องขาดครับ
โอ้ สูสีมากครับ เอ้าโห ห้องขาดนี่ส่งไม้ก่อน ไม้สุดท้าย สับกันมาหน้าตั้ง 50 เมตรสุดท้าย ไล่กันมาตรงหน้าแล้วก็ไปถึงเส้นชัย โอ้โห โอ้โห ครับ เบียดกันสุดๆ เหลือเกิน
ครับ นี่แค่ฮีทที่ 1 ครับ ยังดูเดือดขนาดนี้ครับ
ฮีทที่ 2 เหลือแรงไว้ด้วยนะครับ
ฮีทที่ 2 ครับ นักกีฬามารวมกันที่ฝั่งนี้ครับ ช่องวิ่งที่ 1 ครับ ดงบังครับ ดงบังครับ ดงบัง
มื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ
ช่องวิ่งที่ 2 ครับ ทุ่มขมิ้นครับ ช่องวิ่งที่ 3 หนองไฮ ช่องวิ่งที่ 4 เปือยนาสูง
เพิ่นมาแข่งกีฬาก็ได้มีขอลายเซ็นถ่ายรูปครับ กันถ้วนหน้าครับมื้อนี้
ดงบัง ตำบลทุ่ม หนองไฮ เปือยนาสูง แล้วก็หนองแคนหนองเทาครับ
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกเดินทางแล้วครับ ไปพ้อกันอยู่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์
ดงบังครับ ช่องวิ่งที่ 2 กลุ่มตำบลทุ่ม
แจกหยัง
ตำบลทุ่มครับ ตำบลทุ่ม
ยัง มันบ่คู่กันดอกแบบนี้เนาะ มันก็บ่ได้ดอก ต้องแจกไอ้
สองอยู่ตรงนี้ครับ สองตรงนี้
คนที่มาซอยงาน แล้วก็คนเฒ่าคนแก่จังซี้นะ ถ้ามาแจกแบบนี้มันบ่คู่กันดอก
แล้วก็เปือยนาสูง
บัตรที่พ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นซื้อไว้เพิ่นบ่ได้มานะครับ ก็
หนองแคนหนองเทาครับ
แจก
หนองแคนหนองเทาสีเขียว
แจกคนเฒ่าคนแก่ แล้วก็คนที่คณะกรรมการที่มาซอยงานเกี่ยวกับงานผ้าป่าครั้งนี้ครับ
อ้าว นั่งลง
มื้อนี้ก็คิดอยากมาเบิ่งเขาแข่งกีฬาครับ ก็เลยพามา ครูเพิ่นก็ถามอยู่ ผอ.โรงเรียนเพิ่นอยาก ถ้าว่างก็แวะมาให้กำลังใจแหน่ เพิ่นว่าเพิ่นอยาก
เริ่มมีลมมาบ้างนะครับ
เพิ่นประกาศ
ให้ลูกๆ เราได้ผ่อนคลายความร้อนครับ
ประชาสัมพันธ์ว่า
เกมฟุตบอลครับ
สิมาหา
เป็นบรรยากาศที่ดีครับ อาจจะร้อน
น้องๆ FC ดีใจครับ จอดรถตู้กัน เสียงกรี๊ดสนั่นครับ หุ้มรถเลย
เราได้ผ่อนคลายนะครับ สภาพอากาศร้อนเหมือนเดิมครับ ฮีทที่ 2 ครับ สำหรับการแข่งขันวิ่ง 5 คูณ 80 เมตรชาย เพื่อที่จะ
สีส้มครับ ช่องวิ่งที่ 4 เปือยนาสูง สีส้มคอปก และช่องวิ่งที่ 5 หนองแคนหนองเทา สีเขียว
เสื้อนักเรียนเปื้อน ครูสิบ่ด่าบ่
จะไปฮอดบ้านแม่ตีเนี่ย
กรรมการจับเส้นพร้อมครับ ต่อไปแน่ๆ มาตั้งแต่อยู่กับ
แม่ให้
เอาเลย โอ้ย วิ่งครับ วิ่ง นักกีฬาวิ่งครับ สี่คนนี้ครับ กำลังวิ่งผ่านสนามไปครับ
อาบน้ำบ่
เอา ไม่วิ่งตามสนามนะครับ ไม่วิ่งแล้วนะครับ ต่อไปจะทำการแข่งขันรอบคัดเลือกฮีทที่ 2 ครับ วิ่ง 5 คูณ 80 เมตรชายครับ นักกีฬาเข้าที่ ระวัง
ฮีทที่ 2 นี่ไม่ตัดสนามนะครับ ยาวไป สับไป ในฮีทที่ 2 เสื้อเขียวนำมา เสื้อสีเหลืองนำมา ตามก้นมาติดๆ ครับ ส่วนเสื้อสีส้มและสีชมพู กลุ่มทุ่มหรือเปล่า กลับเข้ามาในฮีทนี้ ส่งไม้ที่ 2 ส่งไม้ที่ 2 คนไหนส่งก่อน เอาแล้ว ดูเดี๋ยวมองหน้ามองหลังไม่เห็นไม้ สับกันไปแล้วที่เปือยนาสูงหรือเปล่า สับกันมาข้างหน้า ตามมาด้วย ตามมาด้วย ตามมาคู่ อ๋อ นี่มาแล้วครับ หนุ่มน้อยมาเร็ว ชุดที่ 3 โอ้โห ใครเป็นใครไม่รู้เลยครับตอนนี้ โอ้โห มองไม่เห็นแล้วครับ
นำโด่งขณะนี้ครับ เป็นเปือยนาสูงครับ จาก อบจ. ศรีสะเกษครับ และหนึ่งเสื้อส้มครับ จากไฮโมเดลครับ คู่คี่สูสีครับ โพนทองนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าเปือยนาสูงจะนำโด่งเลยครับ และ
เสียหน่อยเครื่องเสียงครับมื้อนี้
ก็แซงมาได้ในไม้ที่ 4 ครับ ต่อไปจะส่งไม้ที่ 5 ครับ และไม้สุดท้ายครับ ส่งไปครับ เปือยนาสูง ตำบลทุ่ม ดงบังครับ ขายาวมากครับคนนี้ครับ
ผอ. ก็สิขอลายเซ็นครับ
ไปให้ถึงครับ รอบนี้เป็นรอบคัดเลือกครับ จะวัดกันที่เวลาครับ จากฮีทที่ 1 และฮีทที่ 2 ครับ
จ้างมาอยู่แล้ว เกษียณ
ลำดับเวลา
ครับ ผอ. เพิ่นก็สิจ้างพอดีครับ หามื้อบ่ทันได้ครับ เพิ่นไปถามถืกช่วงเทศกาล
เป็นการวิ่ง
อีก 2 ปีก็ยังบ่ทันว่างครับ ช่วงเทศกาลครับ
ไปฮีทที่ 1 ครับ
ช่วงสงกรานต์กับปีใหม่
ช่องที่ 1 โนนแก้ดครับ
กำลังหามื้อให้เพิ่น
มาเลยครับ ช่องที่ 2 ช่องขาด
มาเดี๋ยวละ
หนองตะเคียน ช่องที่ 3 ตลอดวิทยา ช่องที่ 4 แดงเหล่ายอด ช่องที่ 5 จานหนองคู และ
เดี๋ยวเตรียมตัวกลับครับ เดินทางต่อไปงานอยู่อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตอนนี้
ช่องที่ 2 ช่องขาด ช่องขาดครับ ช่องขาด ช่องขาดครับ ช่องที่ 3 ตลอดครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งผู้จัดการทีม ผู้จัดการส่วนตัวนะครับ แล้วก็
เดินทางต่อครับ
นะครับ ที่มาให้ความสุข
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
แล้วก็มา
แดงเหล่ายอดครับ
มือใหม่พุ่นละ
จานหนองคู และสุดท้ายเป็นโพนค้อครับ โพนค้อลำดับที่ 6 ครับ
มาดอกเสียนุ่งแล้ว
โนนแก้ด
ครับ ต้องขอบคุณ
31 พุ่นละสิมาเชียร์ดอก
31 ครับ
ผู้จัดการส่วนตัว
พ้อกันใหม่ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ